หลังจากที่มีข้อบังคับเจ้าพนักงานจราจรชั่วคราวเรื่องห้ามรถทุกชนิดหรือบางชนิดเดินหยุดหรือจอดรถในช่วงเทศกาลสงกรานต์เนื่องด้วยระหว่างวันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีการจัดงานประเพณีสงกรานต์ซึ่งจะมีประชาชนจำนวนมากนำรถออกมาสัญจรตามท้องถนนในแหล่งชุมชนส่งผลให้มีความเสี่ยงในการเกิดอุบัติเหตุก่อให้เกิดความเดือดร้อนแก่ประชาชนโดยส่วนรวมรวมทั้งความไม่ปลอดภัยแก่ประชาชนผู้ใช้เส้นทางผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรสาครในฐานะหัวหน้าเจ้าพนักงานจราจรจึงประกาศข้อบังคับเจ้าพนักงานจราจรทางบกจังหวัดสมุทรสาครไว้ดังนี้สงกรานต์มหาชัยวันที่ สิบสาม เมษายน หกแปด ห้ามรถทุกชนิดเข้าตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกาได้แก่ หนึ่ง ถนนนรสิงห์ตั้งแต่หัวถนนนรสิงห์ สอง ถนนสุคนทวิทย์ตั้งแต่แยกดับเพลิงถึงแยกธนาคารกรุงไทยโดยได้จัดโซนนิ่งให้เล่นน้ำถนนนรสิงห์วงเวียนน้ำพุตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาห้ามรถยนต์ที่บรรทุกภาชนะบรรจุน้ำบรรทุกอุปกรณ์การเล่นสาดน้ำสงกรานต์หรือบรรทุกคนโดยสารเพื่อเล่นสาดน้ำและห้ามจอดรถเปิดเครื่องเสียงส่งเสียงดังในพื้นที่ถนนและขอบทางทั้งหมด ห้า เส้นทางได้แก่ หนึ่ง ถนนสรศักดิ์ตั้งแต่ด้านข้างสถานีตำรวจภูธรเมืองสมุทรสาครถึงแยกเกียงง้วน สอง ถนนนรสิงห์ตั้งแต่หัวถนนนรสิงห์ถึงแยกนิคมรถไฟ สาม ถนนเดิมบางตั้งแต่แยกสัญญาณไฟจราจรแยกสะพานมหาชัยถึงถนนนิคมรถไฟ สี่ ถนนเอกชัยตั้งแต่แยกสัญญาณไฟจราจรแยกกิจมณีถึงจุดตัดถนนพระรามสอง ห้า ถนนเศรษฐกิจหนึ่งตั้งแต่โค้งรับลมถึงสามแยกสัญญาณไฟจราจรบริษัทกระทิงแดงตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา แปดนาฬิกาถึงวันที่ สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันที่ สิบห้า เมษายน หกแปด สงกรานต์บางปิ้งงดเล่นน้ำบนถนนเศรษฐกิจจัดโซนนิ่งเล่นน้ำในวัดบางปิ้งมีเวทีดนตรีเครื่องเสียงรถแห่ตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกาจับจองที่ได้ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาเป็นต้นไปวันที่ สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สงกรานต์คลองครุงดเล่นน้ำบนถนนเศรษฐกิจจัดโซนนิ่งเล่นในวัดคลองครุและถนนคลองครุศรีเมืองตั้งแต่เวลา สิบห้านาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกาอย่างไรก็ตามค่ะข้อบังคับดังกล่าวตำรวจภูธรสมุทรสาครมีความจำเป็นที่ต้องออกข้อบังคับเนื่องจากสงกรานต์ปีที่ผ่านมาได้มีประชาชนที่ใช้รถใช้ถนนและประชาชนที่พักอาศัยร้องเรียนมาอย่างเจ้าหน้าที่จำนวนมากว่าได้รับความเดือดร้อนในการสัญจรรวมถึงประชาชนที่พักอาศัยมีความเดือดร้อนรำคาญทั้งรถที่เปิดเครื่องเสียงและรถจักรยานยนต์ที่ชอบเบิ้ลเครื่องเสียงดังทั้งนี้ก็เพื่อความปลอดภัยของประชาชนค่ะ สนับสนุนโดย ซี เค View ท้าพิสูจน์บ้านสวยทำเลดีราคาถูกเข้าชมโครงการ ซี เค View Group ทุกสาขา